มันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ เมื่อทำงานมาเหนื่อยทั้งปี ก็อยากที่จะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เติมพลังให้กับตัวเองอะไรแบบนั้น ผมกับเพื่อนจึงได้ชวนกันไปเที่ยวที่เชียงรายเชียงใหม่ ขับรถไปเอง พวกผมขับรถเป็นกันทุกคนอยู่แล้ว มันจึงไม่มีปัญหาในการเดินทางแต่อย่างใด แม้จะต้องขับรถไปเองก็ตามเถอะ สามารถที่จะเปลี่ยนกันขับได้อยู่แล้ว พอถึงวันเวลา พวกผมก็พากันออกเดินทางในตอนเช้ามืดประมาณตี 4ขับรถออกไปจากบ้านที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน ซึ่งคิดว่าจะใช้เวลาเดินทางเกือบ12 ชั่วโมง เพราะไม่ได้เร่งรีบอะไรอยู่แล้ว ก็ว่าพากันไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ จนมืดค่ำก็จะไปถึงเชียงรายอะไรแบบนั้น พวกผมก็พากันแวะจอดเข้าปั๊มน้ำมันข้างทางบ้างนะครับ แวะกินข้าวแวะเที่ยว แล้วก็พากันเดินทางต่อ จนเกือบ5 โมงเย็น พวกผมถึงได้พากันไปถึงเชียงราย ตามที่คิดเอาไว้ ตอนนั้นพวกผมก็พากันคิดอยู่นะครับว่า จะไปที่ไหนดี จะหาที่นอนเลยหรือว่าจะขึ้นไปบนเขาบนดอย เพื่อนคนหนึ่ง มันก็เลยได้พูดเสนอขึ้นมาว่า เราขึ้นไปนอนอยู่บนดอยแม่สลองดีกว่าไหม บรรยากาศดี อากาศเย็นสบาย หรือจะหนาวเสียด้วยซ้ำ เพื่อนๆทุกคนในรถในตอนนั้น ก็เลยได้พากันเห็นดีเห็นงามไปด้วย แม้ว่ามันใกล้จะมืดค่ำแล้วก็ตาม แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไร เปิด GPS ดูแล้ว ขับรถไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะถึง พวกผมก็เลยได้พากันออกเดินทางต่อในทันที หลังจากที่พากันแวะเข้าปั๊มน้ำมันซื้อของกินในเซเว่น ทีนี้ด้วยความที่พวกผมนั้น ไม่ได้คุ้นชินเส้นทางอะไร ก็เลยไม่กล้าที่จะขับรถเร็วเท่าใดนัก มันก็เลยทำให้ รถที่อยู่ด้านหลังนั้น ต้องถึงกับพากันบีบแตรใส่ เพราะเราอยากจะแซงแต่แซงไม่ได้อะไรแบบนั้น เพื่อนคนหนึ่งที่มันเป็นคนปากไว มันก็เลยได้พูดด่าออกไปนะครับว่า แม่งเอ้ยจะรีบอะไรนักหนาวะ มึงก็รู้อยู่ว่าถนนมันเป็นป่าเป็นเขามีแต่โค้ง ค่อยๆไปไม่ได้หรือไง ถนนก็เล็กแค่นิดเดียวแบบนี้ ผมก็ได้แต่ยิ้มยิ้มไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะไม่อยากจะไปเพิ่มอารมณ์ให้กับเพื่อนให้มันฮึกเหิมเข้าไปใหญ่ แค่นี้มันก็หงุดหงิดมากพออยู่แล้ว ตอนนั้น พอรถของพวกผมกลับขึ้นไปใกล้จะถึงดอยแม่สลองอยู่แล้ว พอมันได้ไปถึงโค้งโค้งหนึ่ง เพื่อนก็ขับรถเข้าไปในโค้งนั้นอย่างระมัดระวังไม่ได้เร็วอะไร แต่อยู่ดีๆมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เมื่อยืนอยู่ข้างถนนตรงโค้งแห่งนั้น จนทำให้เพื่อนนั้นต้องรีบหักพวงมาลัยออกอย่างเร็วเพราะกลัวจะไปเฉี่ยวผู้หญิงคนนั้น พร้อมกับปากได้พูดด่าออกไปอย่างแรง อีบ้านี่มาจากไหนวะ เดี๋ยวก็ถูกรถชนตายหรอก ผมกับเพื่อนๆในรถก็ถึงกับพากันร้องไห้ขึ้นมาอย่างดังเลยล่ะครับในตอนนั้น เพราะกลัวว่าจะไปชนผู้หญิงคนนั้น ที่อยู่ๆก็โผล่ออกมายืนอยู่ข้างถนน กลัวว่าเรื่องมันจะยาว จากที่จะได้พากันไปนอนพักผ่อนหย่อนใจ มันจะต้องมาเกี่ยวข้องกับคดี โดนตำรวจสอบปากคำอะไรแบบนั้นอีก ทีนี้พอรถได้วิ่งผ่านผู้หญิงคนนั้นไปอย่างเส้นยาแดนผ่าแปด ไม่ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่อย่างใด พอรถได้วิ่งผ่านไปแล้ว พวกผมก็รีบหันหลังกลับไปมองผู้หญิงคนนั้นในทันทีทันใดนะครับ แต่ผู้หญิงคนนั้น เธอก็หายไปไหนก็ไม่รู้ อยู่ดีๆเธอก็หายไปเลย ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้มีบ้านคนแต่อย่างใด ข้างทางก็มีแต่ป่าแต่เขา แล้วทำไมเธอถึงได้หายไปเร็วสักขนาดนั้น มันก็ทำเอาพวกผมนึกกับพากันขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว เพื่อนที่นั่งอยู่เบาะหลังมันจะพูดขึ้นมานะครับว่า หรือว่าเธอจะไม่ใช่คนวะ เธอจะเป็นผีก็ได้นะเว้ย เพราะคนบ้าที่ไหนอยู่ดีๆจะโผล่ขึ้นมายืนอยู่ข้างถนนได้ล่ะ ทั้งๆที่ตอนแรกก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ซึ่งพอเพื่อนได้พูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำให้ผมนึกกับเอะใจคิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่า มันอาจจะเป็นเหมือนอย่างที่เพื่อนบอกก็ได้นะ เพราะทั้งๆที่มองเห็นโค้งอยู่ว่ามันไม่มีใครเลย แต่อยู่ดีๆมันก็มีผู้หญิงโผล่ขึ้นมายืนอยู่ข้างถนน แล้วพอรถได้วิ่งผ่านไป เธอก็หายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไม่ใช่คนขนาดนั้น ผมก็เลยได้เอ่ยปากพูดออกไปนะครับว่า แม่ย่านางรถ ช่วยคุ้มครองอย่าให้ผีผู้หญิงตนนั้นตามพวกผมมาหรือเข้ามาในรถคันนี้ได้นะครับ ที่ผมต้องพูดออกไปแบบนั้น เพราะผมไม่ค่อยมั่นใจ กลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นผีจริงๆและเพื่อนที่เป็นคนขับนั้น มันก็ได้เอ่ยปากด่าเอ่ยปากทักออกไปซะอย่างแรง กลัวว่าเธอจะไม่พอใจแล้วตามมา มันจะเกิดอันตรายอะไรแบบนั้นครับ ดีที่ว่าหลังจากนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก พวกผมก็ขึ้นไปถึงดอยแม่สันลอง ได้อย่างที่ตั้งใจ ซึ่งตอนนั้นมันก็มืดค่ำพอดีแล้วล่ะครับ6 โมงกว่าๆอากาศก็กำลังเย็น อากาศก็เย็นๆ พวกผมก็เลยได้รีบพากันขับรถหาที่พัก แต่บังเอิญว่าที่พักนั้น มันกลับเต็มหมด ไปทำที่ไหนก็ไม่มีที่พักว่างเลย เพื่อนคนหนึ่ง มันก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่า เจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่บนดอยแม่สลองแห่งนี้ ได้โปรดช่วยพวกผมด้วยเถอะ ช่วยให้พวกผมได้พากันหาที่พักได้สักห้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกผมไปเชียงใหม่ จะแวะเข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขาแล้วกัน ซึ่งนอกจากที่เพื่อนได้พูดออกไปแบบนั้น พวกผมก็เลยได้พากันไปถามที่พักอยู่ที่หนึ่ง ปรากฏว่ามันมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งแบบพอดีพอดี พวกผมก็เลยได้เช่าอยู่ที่ห้องนั้น แม้ว่าตอนแรกพวกเขาจะไม่ให้พวกผมเข้าพัก เพราะว่าพวกผมมีกันทั้ง4 คน แต่พวกเขามีกฎให้อยู่ในห้องได้แค่2 คนก็เท่านั้น แต่เมื่อมันหาไม่ได้ พวกผมก็เลยได้จ่ายเงินเพิ่มไปอีกครึ่งหนึ่ง เขาก็เลยอนุญาตให้พวกผมได้เข้าไปพักอยู่ในห้องนั้นได้ทั้ง4 คน ซึ่งพอได้ที่พักแล้ว พวกผมก็พากันไปหากินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารอยู่บนดอยแม่สันลอง จากนั้นก็พากันกลับห้องพัก อาจจะด้วยความที่พวกผมเดินทางมาแทบจะทั้งวัน แวะเที่ยวแวะอะไรบ้าง มันก็เลยเหนื่อยเพลีย มันก็เลยทำให้พวกผมนั้น ต้องถึงกับพากันรีบอาบน้ำแล้วก็เข้านอนในทันที กะไว้ว่าพรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางไปที่เชียงใหม่ต่ออะไรแบบนั้น พวกผมก็พากันปิดไฟเข้านอนตั้งแต่ไม่ถึง3 ทุ่มเสียด้วยซ้ำครับ แต่ก็พากันนอนหลับไปได้ไม่นาน อยู่ดีๆ เพื่อนที่เป็นเจ้าของรถที่มันเป็นคนปากไว อยู่ดีๆมันกลับได้ร้องขึ้นมาอย่างดัง จนปลุกให้พวกผมอีกทั้ง3 คน ต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา รีบถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเองร้องทำไมวะ เพื่อนของผมในตอนนั้น มันอยู่ในอาการหวาดกลัวไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ ท่าทางของมันนั้นตกอกตกใจ ยังกับว่าได้เจอได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวขึ้นมา พวกผมได้แต่บอกให้มันใจเย็นๆไม่มีอะไรหรอกเพื่อน เพื่อนคนหนึ่ง ก็เลยได้เอาสร้อยพระในคอไปคล้องคอให้กับเพื่อนคนนี้ ก่อนที่เพื่อนมันจะกล้าเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังนะครับว่า ตอนที่มันนอนหลับไปนั้น มันได้ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งลักษณะท่าทางที่ได้เห็นในฝันนั้น มันเหมือนกับผู้หญิงที่ได้เห็นตรงหง ก่อนที่จะขึ้นมาบนดอยแม่สันลอง ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาหามันด้วยใบหน้าที่ดุดันน่ากลัวเป็นอย่างมาก เธอพูดขึ้นมาว่า ไอ้ปากหมามึงด่ากูทำไม เธอพูดเพียงเท่านั้น แล้วก็พุ่งกระโจนเข้ามาใส่มัน ก็เลยทำให้เพื่อนตกใจจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่หลังจากที่มันรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้ว มันกลับรู้สึกแปลกๆมันมีอะไรบางอย่างเย็นๆมาจับที่ใบหน้าของมัน มันก็เลยได้ลืมตาขึ้นมาดู แต่พอได้ลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ มันกลับได้เห็นผู้หญิงในฝัน ก้มหน้าเข้ามาหามันใกล้ๆและก็มือทั้งสองข้างลูบไล้ใบหน้าของมัน มันก็เลยได้ร้องแหกปากขึ้นมาอย่างดัง จนพวกผมได้พากันตื่นขึ้นมารีบไปเปิดไฟ แล้วก็ได้ถามมันนี่แหละครับ พอเพื่อนได้เล่าขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำเอาพวกผมรู้สึกหวาดกลัวไม่ใช่น้อยครับ คิดว่าแบบนี้มันไม่ปกติแล้วล่ะ หรือว่าผู้หญิงคนนั้นเธอจะตามมา แล้วเธอเป็นผีจริงๆพวกผมก็เลยได้ตัดสินใจ คุณบอกกล่าวเธอไปนะครับว่า อย่ามาตามพวกผมแบบนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ พวกผมจะแวะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นพวกผมก็พากันนอนหลับต่อ ซึ่งเพื่อนคนนั้นมันก็นอนหลับต่อไป แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลย พอวันต่อมา หลังจากที่พวกผมได้พากันกินกาแฟ กินข้าวเช้ากันเรียบร้อย ก็พากันเดินทางต่อในทันทีครับ ไม่อยากอยู่มันอีกแล้วบนดอยแม่สันลอง เพราะกลัวว่าผีผู้หญิงตนนั้นเธอจะตามมา พวกผมพากันไปถึงเชียงใหม่ในตอนประมาณบ่ายโมง ก็เลยได้พากันไปแวะทำบุญอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้หญิงตนนั้น บอกกล่าวเธอไปว่า ถ้าพวกผมพูดอะไรไม่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วย อย่าถือโทษโกรธกันเลย ซึ่งคืนที่สองนี้พวกผมก็พากันนอนอยู่ที่เชียงใหม่ มันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นมาอีกเลยล่ะครับ คืนที่สามคืนสุดท้าย พวกผมก็ยังพากันนอนอยู่ที่เชียงใหม่ตามเดิม ซึ่งพวกผมนัดกันเอาไว้นะครับว่า จะพากันเดินทางกลับประมาณตี 4ก็เลยรีบพากันเข้านอนตั้งแต่หัววัน ซึ่งก็พากันนอนหลับได้อย่างปกติไม่มีอะไร จนประมาณตี 3กว่าๆก็เลยได้พากันตื่นขึ้นมาอาบน้ำเตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้าน ที่ตอนที่ผมกำลังเปิดประตูจะขึ้นรถ หูกลับได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมานะครับว่า ระวังให้ดี ผีผู้หญิงคนนั้นเธอยังไม่ยอม มันก็ทำให้ผมนึกกลับรีบหันซ้ายมองขวา ว่าใครเป็นคนพูด แต่ก็ไม่เห็นจะมีใครอยู่ดี นอกจากพวกผมสี่คนก็เท่านั้น ทีนี้พอตอนที่ได้ออกเดินทาง เพื่อนคนหนึ่งมันก็พูดขึ้นมานะครับว่า ข้ารู้สึกแปลกๆกว่าเพื่อน รู้สึกตะหงิดตะหงิดใจยังไงก็ไม่รู้ ยังกับว่ามันจะมีอะไรบางอย่างรอพวกเราอยู่ เมื่อเพื่อนได้พูดขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำให้ผมคิดขึ้นมาแน่นะครับว่า หรือว่าผู้หญิงที่พูดขึ้นมาเมื่อกี้นั้น จะเป็นแม่ย่านางของรถหรือเปล่านะ ผมก็เลยได้ตั้งจิตอธิษฐานพูดบอกออกไป ขอแม่ย่านางรถ ช่วยคุ้มครองพวกผมให้เดินทางปลอดภัยด้วยนะขอรับ อย่าให้ผีผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในรถคันนี้ได้เลย ขอให้เธอต่างคนต่างอยู่ ซึ่งหลังจากที่ทุกคนขึ้นมาบนรถแล้ว พวกผมก็พากันเดินทางกลับบ้าน แม้ว่าตอนนั้นมันจะตี 4แต่มันก็มีรถคันอื่นๆวิ่งเป็นเพื่อนกันบ้างอยู่นะครับ พวกผมไม่ได้ย้อนกลับไปเส้นเชียงรายแต่อย่างใด เพราะกลัวจะได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นอีก ก็เลยได้พากันกลับเส้นทางสายลำพูน ทีนี้พอขับรถออกมาจากเชียงใหม่ ตอนนั้นมันยังไม่ได้สว่างอะไรนะครับ ผมที่นั่งหน้าคู่คนขับ ก็ก้มดูมือถือของตัวเองไป แต่อยู่ดีๆ หางตาของผมมันกลับได้มองเห็นอะไรบางอย่างอยู่ที่นอกกระจก ผมก็เลยได้ตัดสินใจหันไปมอง แต่พอได้หันไปมองเท่านั้นแหละครับ มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับได้ร้องเฮ้ยขึ้นมาอย่างดัง เพราะที่นอกกระจกในตอนนี้นั้น มันมีผู้หญิงคนหนึ่งยื่นมือมาแนบกับกระจก ก่อนที่จะค่อยๆได้เอาใบหน้า เข้ามาแนบในกระจกส่องเข้ามามองดูข้างใน ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น มันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ใบหน้าของเธอช้ำๆเละๆดวงตาทั้งสองข้างมันไม่มี เพราะว่าลึกโบเข้าไปข้างในจนกลายเป็นสีดำ ทีนี้พอผมได้ร้องขึ้นไปแบบนั้น เพื่อนๆทั้งสาม ก็รีบพากันถามขึ้นมานะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ผมได้แต่ชี้ไปที่ข้างตัวรถไปที่ข้างกระจกฝั่งที่ผมได้นั่งอยู่ เพื่อนๆแต่ละคน มันก็เลยได้พากันหันหน้าไปมองตาม พอไอ้เพื่อนคนขับรถ มันได้หันไปมองตามแล้ว มันก็ได้พูดสบถขึ้นมาอย่างดังนะครับว่า อีผีบ้ามึงตามพวกกูมาอีกทำไมวะ กูขอสาปแช่งให้มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ทั้งที่พวกกูไม่ได้ทำอะไรให้มึงเลย บุญก็ทำไปให้แล้วยังจะตามมาแบบนี้อีก พอเพื่อนมันได้พูดขึ้นมาแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้น เธอก็ยังไม่ได้เลิกลาแต่อย่างใดนะครับ เธอก็ยังอยู่ข้างตัวรถฝั่งที่ผมนั่งอยู่ จ้องมองเข้ามาในรถ ด้วยใบหน้าที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ทั้งๆที่เธอไม่มีดวงตาอะไร แต่ทำไมใบหน้าของเธอนั้น มันถึงได้อาฆาตแค้นสักขนาดนั้นก็ไม่รู้ แล้วเธอก็ทำท่าเหมือนอยากจะเข้ามาในรถคันนี้เสียให้ได้ แต่อยู่ดีๆ หูของผมกลับได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาอย่างดังนะครับว่า ออกไป ก่อนที่มันจะมีแสงสว่างวาบขึ้นมา พร้อมกับที่ผู้หญิงคนนั้นได้หายไป แบบที่ผมไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำว่าเธอหายไปตอนไหน ผมได้แต่พูดถามเพื่อนๆนะครับว่า พวกเองยังเห็นผู้หญิงตัวนั้นอีกหรือเปล่าวะ เพื่อนๆก็บอกนะครับว่าไม่เห็นแล้วเธอไปแล้ว มันคงไม่มีอะไรอีกแล้วล่ะ แม่ย่านางรถอาจจะช่วยเราก็ได้ ผู้หญิงคนนั้นถึงได้หายไปแบบนี้ ซึ่งหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกนะครับ อาจจะด้วยความที่ดวงอาทิตย์มันขึ้นมาก็เลยมีแสงสว่าง ผีผู้หญิงตนนั้นเธอก็เลยไม่ได้ตามมาอีก พอพวกผมพากันไปถึงบ้านได้ พวกผมก็พากันไปซื้อสังฆทาน ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแม่ย่านางรถ และก็ให้กับผู้หญิงตนนั้นอีกครั้ง พร้อมกับพูดบอกกล่าวเธอไปขอโทษขอขมาถ้าทำอะไรไม่ถูกไม่ควร หลวงตาท่านก็ช่วยรดน้ำมนต์ช่วยผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญเป็นกำลังใจให้กับพวกผมทั้ง4คนเลยล่ะครับ เพราะว่าพวกผมนั้น พากันหวาดกลัวไม่ใช่น้อย กับสิ่งที่ได้เจอได้เห็น นี่ก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่พากันได้ไปเจอมาบนถนนสายหนึ่ง ในภาคเหนือ และนี่ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด